เปิดร้านกาแฟหรือว่าร้านเบเกอรี่นะคะ ตอนนี้ easyprint มีตัวสติกเกอร์ตัวใหม่เอาไว้ปิดฝาแก้วค่ะ ที่สำคัญเราออกแบบมาให้ตรงตัวกลางสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นรูของฝาแก้วเนี่ยจะไม่มีคราบกาวใด ๆนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะอันตรายต่อสุขภาพนะ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ สามารถเอาไปพิมพ์หวานน้อยหรือหวานร้อยตัดขาก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ และที่สำคัญเรามีติ่งตรงนี้มาให้ด้วยตรงนี้ไม่มีกาวแล้วก็ดึงออกง่ายๆนะคะ เพื่อว่าให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้ง่าย แล้วก็เวลาที่แบบ Grab หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งของไปตัวแก้วน้ำเนี่ยมันก็จะไม่มีแบบไม่มีหกระหว่างทางนะคะก็จะเพิ่มความประทับใจของลูกค้าได้ สามารถที่จะออกแบบข้อความเองได้ด้วยนะ จะเป็นแบบข้อความแบบ thank you ก็ได้ เป็นชื่อลูกค้าหรือว่าเป็นชื่อร้านก็ได้นะคะ สามารถเอาไป create ได้ตามใจเลยค่ะ
สติ๊กเกอร์กันหก easyprint 1 ม้วนมี 500 ดวง ม้วนละ 399 บาท ตกดวงละไม่ถึง 1 บาท ถ้าใครสนใจก็ทักหาแอดมินเลย